จีนจ้า อยากขายอยากขายจ้า
อันนี้อะไรครับ
น้ำยากะทิค่ะ
อันนี้ละครับ
น้ำยาป่าจ้า
อันนี้ละครับ
น้ำเงี้ยวค่ะ
อันนู้นครับ
น้ำพริกค่ะ
โอ้โห อะไรทุกอย่างน่าทานไปหมดเลยนะครับ
แกงเขียวหวานจ้า ขนมหวานก็มี
แล้วผักให้ทานฟรีใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ผักฟรีจ้า
แล้วไอ้ไข่นี่เอาไว้
ไข่ต้ม3 ฟอง 20จ้า
งั้นเอาไข่ต้มกับ
จ้าำพริกจ้า
น้ น้ำพริกครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนะวันนี้เราได้มาทานอาหารอร่อยอร่อยกันนะครับนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมได้รักกันทำไมต้องให้ไปเลยนะเลิกกันเลยนะ
ใส่ผักจ้า
จะดีเลย
ฮักไผเล่นเล่น น้องฮักบ่เป็นเด ละ เจ็บจนเบิดศรัทธาอย่าว่าเอาออกมาเด้อคำว่าแฟน น้องสั่งห้อยกอดคือพ่อยามไหนบ่คือบ่แม่นบ่อยากได้ยินเสียงพินเสียงแคนแตรแล่นแตรนติ้งตะติตอง
มาพ่อน้องลาได้หัวน้องโอกหัก คนที่แพงเขาคักเพราะเขาหมดหักใส ทิมเทน้อง จงลืมความเก่าให้ความหักเขาได้เป็นคู่ครองบุญบั้งไฟปีนี้อ้ายจองได้เจอแฟนพญาแทนช่วยดล
น้องหานตำนานผาแดงนางไอ
อธิษฐานพร้อมจุดบั้งไฟสร้างตำนานใหม่ฮักเข้าสอง คน
พี่ฟ้าพญาแทนช่วยต่อสายแนนให้น้องสักคนเป็นเนื้อคู่กันมาแต่ดนฮักไอจนสิ้นสุดสายแนน
ฮักไปเล่นเล่น อายหาบ่เป็นเดลา จักชาติให้ขอสัญญาอยากเกิดร่วมกันเอิ้นน้องว่า แฟน
บุญพลาพาส่งให้สองเฮานั้นเป็นคู่กกแนนได้เข้าพาควันเอิ้นกันว่าแฟนแต่แล่นแตรนติง ตาติตรง
หนองหาน ตำนานผาแดงนางไอ
อธิษฐานพร้อมจุดบั้งไฟ สร้างตำนานใหม่ ฮักเฮาสองคน
ผีฟ้าพญาแถนช่วยต่อสายแนนให้อ้ายสักหน เป็นเนื้อคู่กันมาแต่ดน ฮักน้องจนสิ้นสุดสายแน ฮักอ้ายเล่นๆ อ้ายฮักบ่เป็นเดลา จัก